เค ไอ ดับเบิล เอส ครับ บริษัทโรจูคิส อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชนครับ ตัวนี้ เอฟ ซี ขอไว้นานแล้วนะครับ ผมเห็นกราฟกำลังสวยก็เลยมาทำคลิปนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ส่วนตัวเวชภัณฑ์นะครับ อืม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเครื่องสำอางนะครับ สาวๆเคยใช้กันไหมนะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่คิสครับ รายย่อยถือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ รายใหญ่เป็นบริษัทครับ แล้วก็บุคคลนะครับ อืม บี บี แอล ก็ถืออยู่นะ เมืองไทยประกันชีวิตก็ถืออยู่นะครับ อืม เอ๊ะ คนที่สามรองสุดท้าย อืม เป็นเซียนหุ้นคนหนึ่งถืออยู่นะครับ นะครับ คุณสถาพรงามเรืองพงษ์ชื่อคุ้นไหม อ่า มือใหม่ไม่รู้จักไปเสิร์ช Google กันได้นะจ๊ะ ว่าท่านเป็นใครนะครับ งบการเงินของโรจูคิส หนี้สินรวม สามร้อยสี่สิบสี่ ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้าน อันนี้ไตรมาสแรกนะ นี่ก็ไม่เยอะนะ กำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน ไตรมาสแรกของปี หกสี่ สี่สิบสาม ล้าน ก็ดีนะ ก็ดีเนาะ อืม โอ้ อาร์ อี สิบแปด นะครับ มีปันผลด้วยนะ แต่ปันผลไม่เยอะนะครับ มองด้านงบดีจัง มองด้านงบดีจังนะครับ ดูปันผลหน่อย ปันผลก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปันผลก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับราคาหุ้นของเขานะครับ อืม ก็ลองดูกราฟกัน ถือว่างบดีเลยล่ะนะครับ ดูกราฟ คิสครับ เค ไอ ดับเบิล เอส ราคาปัจจุบัน สิบสี่บาท สามสิบ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สิบสี่บาท ยี่สิบ ตังค์ มุมมองเป็นขึ้น ถูกไหม ขึ้นนะ นะครับ คิดเพิ่งเข้าตลาดนะครับ ใน Time Frame Day เห็นหมดเลย เห็นหมดเลยนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ สิบเจ็ดบาท เก้าสิบ ปรับฐานเตี้ยสุดของคิด สิบเอ็ดบาท เก้าสิบ ก็ยังไม่เยอะนะ มุมมองผมยังไม่เยอะนะครับ แนวรับแรกของคิสอยู่ สิบสี่บาทสองนะครับ สิบสี่บาทสองนะ แนวรับถัดไปที่ไม่ควรหลุดเป็นแนวรับหลังพิงฝาอยู่ สิบสามบาทเก้าสิบ ให้แค่นี้ละกันนะครับ แนวรับถัดไปก็เป็น สิบสามบาทสาม และ สิบสองบาทเจ็ด ถ้าหลุด สิบสองเจ็ด ก็คงจะวิ่งลงไปหา สิบเอ็ดเก้า ได้ไม่ยากนะครับ แนวต้านแรก สิบสี่เจ็ด คือไฮของแท่งปัจจุบัน แนวต้านถัดไปเอาสวยๆ สิบห้า บาท คิดเนี่ยถ้าขึ้นสวยๆต้องเบรก สิบห้า บาทนะ แนวต้านถัดไป สิบห้า สาม และ สิบห้า หก ถ้าขึ้นไปเลขกลมๆ สิบห้า ก็ต้องไป สิบหก ถูกไหม มุมมองก็จะเป็นขึ้นง่ายกว่า ขึ้นง่ายกว่านะครับ มีแดงแท่งใหญ่อยู่อีกซ้ายมือก็เป็น เนี่ย แท่งเนี้ย กลุ่มนี้นะ ก็จะผ่านยากเหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณ เอาหัวแท่งแดงนะ สิบเจ็ดสอง ตรงนี้จะเจอแรงขายแน่นอนนะครับ ของคิดนะ นะครับ เอาสรุปแผนคิดก่อนครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ สิบสามเก้า และ สิบสี่สอง ถ้าพูดกันเล่นกลมๆ คิดไม่ควรหลุด สิบสี่ บาท อืม นะครับ แนวรับถัดไปก็ สิบสามสาม สิบสองเจ็ด นะครับ หลุด สิบสองเจ็ด นี่โอกาสวิ่งหลุด สิบเอ็ดเก้า ก็มีนะครับ มีนะ ตอนนี้คิดกำลังเริ่มจะฟอร์มตัวกลับเป็นขาขึ้นจากเขียว สอง แท่ง แล้วก็พักตัวแดง สอง แท่งนะครับ ยัง ยังแดงไม่สูง ยังแดงไม่สูงนะครับ มุมมองก็ดีอยู่นะ ดีอยู่ แนวต้านถัดไป สิบสี่เจ็ด กับ สิบห้า บาท ให้เห็น สิบห้า บาทก่อนครับ ก็มีโอกาสจะไป สิบห้าสาม สิบห้าหก แล้วก็ สิบหก บาทนะครับ ก็ดูตรงนั้นว่าจะย่อยังไงไหม หรือว่าจะเบรกทะลุขึ้นไป สิบเจ็ด แล้วค่อยย่อนะครับ คิดเป็นต้นเทรนจ๋าไหมหรอ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต้นเทรนจ๋าครับ แต่ว่ายัง ยังขึ้นไม่เบรก สิบห้า ไง มันอาจจะปริมปริมหน่อย ปริมปริมหน่อยนะครับ ก็ให้กำลังใจกับคนที่ถือ ก็มีสมาชิกที่ติดกันอยู่เยอะเนาะ เข้าตั้งแต่ ไอ พี โอ กันเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปเข้าเพิ่มกันอีก ในช่วงที่เขาลูดมาสองแท่งแรกนะ นะครับ คนที่ติดอยู่ สิบหก สิบเจ็ด ของคริสก็ ถ้าเกิดมันไม่ลงไปหลุดต่ำเตี้ยเลี่ยดินหลุด สิบเอ็ดบาทเก้า ผมว่ามุมมองยังขึ้นนะครับ แล้วก็งบการเงินเขาดีด้วยไง มุมมองตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกกันนะ เรียกนักทุนในการถือระยะยาวได้เยอะนะครับ แล้วก็มี มีเซียนหุ้นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อยู่ด้วยนะครับ มุมมองก็ยิ่งดีไปใหญ่เลย ยิ่งดีไปใหญ่เลยคิดนะครับ ผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะครับ วางแผนออกด้วยนะ ถ้ามันหลุด สิบสามบาทเก้าสิบ ตังค์ คิดก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ